สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามึง สวัสดีจ้าเนเน่
สวัสดีค่ะหนูอ้วกอยู่ในห้องอ่ะ
ฮะ
หนูอ้วกอยู่ในห้องค่ะ
หนูอ้วกอยู่ในห้อง หนูอาการหนูเป็นยังไงบ้างคะ
อาการหนู ไม่ค่อยสบายค่ะ
เลือดกำเดาเลือดดังไหลไหม
ไหลค่ะมีมดกัดรองเท้าด้วย
โอ้มดกัดตีน แล้วก็เลือดดังไหลเหรอ
ใช่ บีว่าฟิล์มหนูก็เล่นของด้วย
พูดดีๆที่ป้าป้านานาฟังไม่รู้เรื่อง
แล้วหนูก็ร้องไห้หาพ่อหาแม่
แล้วก็เลือดดังไหลเหรอ
ใช่แล้วหนูก็ทำตะปู ฉีกออกกันหมด
ตอนนี้หนูมาแล้วหนูเป็นยังไง
เป็นอย่างสบายอยู่ค่ะ
หนูอ้วกเหรอ
ใช่
อ้วกออกเยอะไหม
เยอะใส่ตีนด้วย
หันหน้ามาสิ สู้ไหม
สู้
สู้ แม่จ๋าทำอะไรนี่แม่จ๋าทำอะไร
ไส้กรอก
แม่จ๋าทำไส้กรอกนี่พี่น้องเฮ็ดแล้ว นี่กะเฮ็ดแล้วตะโดนแล้วละเพียกะอันเอาใส่นี่ไว้เดี๋ยวเลยไปฮับนี่อยู่บ้านยา ไปสิไปพึ่งไส้กรอก นี่พึ่งไส้กรอกนี่เพิ่นสั่ง นี่เห็นปะ
นี่ค่ะคุณแม่เอาอันนี้มาให้
เฮ็ดแล้วไหม เอาอะไรมาให้คะ
อันนี้ค่ะผ้า
ผ้าชุบน้ำเหรอ
ใช่ครับ
หนูมีไข้ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไข้ขึ้นเลือดดังเลือดมือเศร้าเลือดดังแตกออกพี่น้องเอ้ยเป็นตาเลียตุน บางนึงกินอันก็เที่ยวยาให้กินก็หัก เนาะมันห่อนใน พยายามหาอันเพี้ยที่อันเอาซื้อเพิ่นว่าซื้อยาเขียวมาผสมน้ำตอนนี้เพี้ยให้เพิ่นกินยาน้ำเขากุยแม่พี่น้อง ยาน้ำเขากุยแก้วห่อนในแม่จ้ะ
อุ่นๆไม่ใช่เอาน้ำอุ่นมาให้
หนูต้องกินน้ำอะไรคะ
น้ำอุ่น
ใช่กินน้ำเย็นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพียก็เอาอันยาแก้ห่อนในยาน้ำแก้ห่อนในน้ำแก้ห่อนในเขากุยแม่พี่น้องให้กิน
เราก่อนถึงจะได้กินน้ำเย็นได้
ฮะ
ให้หนูเซาก่อน ถึงจะได้กินน้ำเย็นได้
ใช่ถ้าหนูไม่หายหนูก็กินไม่ได้นะคะ
คะ
อะไรที่เย็นๆกินไม่ได้นะคะ
โอเค
เพราะว่าหนูเป็นร้อนใน
โอเค
หนูต้องกินเดี๋ยวแม่จะไปซื้อยาเขียวตาใบโพมาแช่น้ำให้กิน โอเคไหม
โอเคครับ
เซาซะเด้อลูกเด้อเป็นดูหลายแม่ก็ใจบ่ดี
มึงพอหน่อยไปทำงาน
ฮะ
มึงพอหน่อยไปทำงาน
พ่อหน่อยไปทำงานแล้วเดี๋ยวพ่อหน่อยก็มาเด้อ
ครับ
ทีหลากระทาพ่อหน่อยอยู่นี่น้าแม่
อาการล่ม
ฮะ
อาการล่ม
อาการหยัง
อาการล่ม
ย้ำเพิ่นไข่ขึ้นเพิ่นสิบอกเนี่ยว่าไข่เพิ่นขึ้นเดี๋ยวเพิ่นสิไปตากใส่กรอกเนี่ยเพิ่นสั่ง เพิ่นสิเอาลงกรุงเทพซั่น ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เฮ็ดดอก จังนี้นี่บ่สบายนำก็เลยว่า เฮ็ดให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นก็สั่งเฮาตลอดเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นก็สิเอาไปตาก
ไม่ได้อะเดี๋ยวหนูไปเอากบตาปลาโลมา
เออเดี๋ยวแม่ไปตากไส้กรอกกันเด้อ
เดี๋ยวหนูก็ได้อันนั้นนะ
โอเคแม่ไปตากไส้กรอกแป๊บเดียวถามแม่อยู่นี่เด้อ
ครับ
โอเค
ครับ
ตากไส้กรอกไว้
แม่อันนี้อะไรแม่ แม่นานาอันนี้อะไรคะ
อะไรคะน่ะ ตากไส้กรอกไว้เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันกามน้ำกันเนาะพี่น้อง ไส้กรอก มันต้องพึ่ง โมเมนต์มันที่เป็นก้อนเป็นแดงคือตลอดเวลาเด้ มันต้องพึ่ง เฮาเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็พึ่งก่อนเฮาสิส่ง หุ่นพ่อหน่อย
ตัวไหนมาแล้ว
เอา หน่อยขึ้นมาเร็วแถวะ พ่อหน่อยขึ้นมาเร็วแท้
แม่ทำไมพ่อหน่อยบีบแต่ด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมพ่อหน่อยบีบแต่ด้วย
พ่อหน่อยบีบแต่ใส่หนูไง
ปี๊บปี๊บ
พ่อหน่อยมาเร็วจังเลยวันนี้กี่โมงแล้วนี่
นี่ดูอยากให้
เพิ่งจะ11 โมงเองพ่อหน่อยมาแล้ว พ่อหน่อยมา <laughs> เป็นบ้าบีบแต่ เดี๋ยวเขาก็จ้องไปเบิ่งตอน นี่ ตอนไส้กรอกกล้าม
เป็นไงบ้างลูกพ่อหน่อย
ฮะ
สุขสันต์วันเกิดพ่อหน่อย
สุขสันต์วันเกิดพ่อหน่อยไงกันเกิดพ่อหน่อยผ่านมาแล้ว
แม่
นี่ก็วันเกิดหนูเดือนหน้า
แม่หนูได้เค้กอะไรที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็ได้นั่ง <laughs> วันนี้ปีนี้เอาเค้กก้อนเล็กๆพอนะแม่ไม่มีเงินเอาเค้ก ก้อน5 บาทพอไหม พอแล้วเดี๋ยวเขาไปเบิ้งเดี๋ยวเขาล้อเบิ้งใส่กรอกนั่นน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะล้อเบิ้งใส่กรอกแดงน้ำกันจ้ะตาหน่อยมาแล้วเดี๋ยวเบิ้งหาเขาหาน้ำให้ตาหน่อยกินก่อนจ้ะ มันแดด สีสวยแล้ว ว่าสิเก็บโอ้บ่ทันได้นี่พริกขางก่อน ตากนี่ก็บ่ได้เด้ตากกัน ตากโดนก็บ่ได้เด้มันจะแตก สีสวยแล้ว สีสวยงามเราจะเก็บไปใส่ถาด นี่ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน สีสวยบ่พี่น้อง ข่อยก็ฮ้อนแดดข่อย สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ไส้กรอกเรา เฮาก็ผึ่งประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าไปฮอดพี่น้อง สมมุติว่าพี่น้องสั่งไป เพชรก็เฮ็ดใหม่ๆ แล้วเพชรก็สิผึ่งจักหน่อย แล้วเพชรก็สิแพ็ค แล้วก็ส่งให้พี่น้อง ถ้าไปฮอดพี่น้อง พี่น้องก็ผึ่งอีก ผึ่งแดดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ผึ่งคือเพชรผึ่งนี่ละ แล้วมันก็สิสวย ออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะ ไส้กรอกหมู ผู้ใดอยากได้แบบนี้ก็มี แบบสมุนไพรก็มีเด้อพี่น้องเด้อ แบบสมุนไพรก็ใส่ใบมะกรูดใส่นี่ละจ้ะ แบบสมุนไพรก็มี แบบธรรมดา ไส้กรอกหมูล้วนแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้าใครอยากได้ ไส้กรอกเฮาเอาไปทอดกิน ทอดกินกับข้าว หรือว่ากินกับขิงดอง กินกับพริกจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง ผู้ใดกินแบบใดก็สามารถกินได้ ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวๆ ก็เอาไว้จัก 2-3 มื้อก็เปรี้ยวเด้อค่ะ แต่ว่าไว้ในตู้เย็นเด้อ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน มันก็อาจสิเป็นเร็วแหน่ ถ้าส่งช่วงนี้ก็ขอแนะนำให้ส่งรถเย็นนะคะ ของจั่งสิบ่เสียบ่เน่านะคะ พี่น้องขา สั่งได้นะคะ ไส้กรอกของเรา ถ้าสั่งเฮาจั่งเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดไว้เด้ ถ้าสั่ง ถ้าพี่น้องสั่ง สมมุติว่าพี่น้องสั่งมื้อนี้ โอนเงินมื้อนี้ มื้ออื่นเพชรก็เฮ็ดส่งให้ แต่ถ้าสั่งมื้ออื่น โอนเงินมื้ออื่น เพชรก็เบิ่งก่อนว่าเพชรมีของเฮ็ดบ่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าสั่งแล้วสิเอาปึ๊บปั๊บมันก็บ่ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่าของเฮาต้องเฮ็ดสดเฮ็ดใหม่ทุกมื้อ เฮ็ดใหม่ตอนสั่งจั่งซี้แหมจ้ะ โอนเงินแล้วเพชร สินค้าทุกอย่างนะคะ ถ้าโอนเงินแล้วเพชรถึงสิเฮ็ดส่งให้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังบ่โอนเงินเพชรก็บ่เฮ็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเฮ็ดไว้ ถ้าเกิดว่านั่นมา มันก็สิเสียหายซี้แหมจ้ะพี่น้อง สินค้าทุกอย่างของร้านเราเป็นแบบโอนเงินนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ มีแต่แบบโอนจ้า แต่ถ้าสินค้าเสียหายหรืออะไรยังไง เราเคลมให้ทุกกรณีจ้า ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกหมู ถ้าเป็นไส้กรอกสมุนไพรก็จะใส่พวกใบมะกรูด พวกผักต่างๆ ลงไปนะคะ มันก็จะเป็นไส้กรอกสมุนไพร อันนั้นก็แซ่บคือกัน มันสิหอมกลิ่นใบมะกรูดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ถ้าผู้ใดบ่มักก็สั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ สั่งแบบกินกับข้าวนี่ค่ะ ทอดกินกับข้าวแซ่บอีหลี วิธีการทอดนะคะ บ่ต้องถามว่าทอดจั่งใดมันจั่งบ่แตก ถามว่าทอดจั่งใด ทอดให้มันแตก มันกรอบ มันไหม้ แล้วแฮ่งแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ไส้กรอก ทอดไปจักหน่อยแล้วก็บี้มันออก ให้มันแตกแหม ให้มันแตกแล้วก็เอาข้างในมันทอดนำแหมจ้าพี่น้อง มันก็สิกรอบๆ สิแซ่บๆ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อ นี่ก็นอน ซอยอุดหนุนเพจแหน่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ พอได้มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแหน่จ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ